สวัสดีครับผมวันนี้ Awesome TV จะมาสรุปเกม Outlast 2 กันนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะซับซ้อนทั้งในเรื่องของเหตุการณ์ในหมู่บ้าน และก็เหตุการณ์ในโรงเรียน เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันแบบสั้นๆกันแล้วกันเนาะโอเค เบื้องต้นเริ่มต้นมานะครับ Blake Rangerman และ Lynn Rangerman ผู้ประกาศข่าวและตากล้องที่กำลังถ่ายทำข่าวบนเฮลิคอปเตอร์นะครับกับเรื่องหญิงสาวที่ชื่อว่าแอนนาลีนที่ถูกฆาตกรรมในขณะที่ตั้งท้องอยู่ในแถบชนบทอาริโซนาครับแต่ก่อนที่จะถ่ายทำเนี่ยเบรกได้ทำการฝันถึงเพื่อนสมัยป.4 ของเขาที่ชื่อเจสสิก้าเกรย์นะครับที่ถูกฆ่าที่ฆ่าตัวตายนะครับหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์แสงสีขาวประหลาดทำให้ฮอตกลงมา ครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เบรกตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าฮอนั้นพังไปแล้ว แล้วก็ลีนหายตัวไปนะครับภารกิจหลักของเบรกก็คือช่วยเหลือ แล้วก็ตามหาลีนให้รอดพ้นจากที่นี่ให้ได้นะครับเบรกได้เผชิญหน้ากับชาวบ้านที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นกลุ่มคริสเตียนที่คลั่งศาสนานะครับจนสักพักหนึ่งก็มีแสงประหลาดเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้ ทางชาวบ้านเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่ว่าไม่เป็นผลกับเบรกแล้วก็เบรกก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้ยินเสียงการประกาศในโบสถ์ของโซลเวนคล็อกเนี่ยจะเป็นในส่วนของศาสดาองค์ใหม่นะครับที่จะเป็นคนที่ปกปักรักษาหรือว่าเป็นโหรของที่นี่นะครับได้ทำการประกาศว่าทำการตรวจร่างกายของลีนเรียบร้อย แต่ว่า ก็ได้เห็นว่า ลีนนั้นท้องแล้วก็เหมือนจะเป็นบุตรของปีศาจด้วยนะครับซึ่งในสาวกคริสเตียนเนี่ยจะอธิบายว่าคริสเตียนจะต้องฆ่าเธอทิ้งเพราะว่าพวกคริสเตียนเนี่ย ในคาบคำสอนของคล็อกเนี่ยก็คือ อธิบายว่าการเกิดใหม่ของบุตรเนี่ยจะทำให้การกำเนิดบุตร จะทำให้บุตรตัวนั้นเป็นบุตรของซาตานนะครับดังนั้นเนี่ยจะต้องฆ่าบุตรคนนั้นทิ้งเลย นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมมีเด็กที่ตายกันเกลื่อนกลาดในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เบลกก็ได้พบลีนในช่วงแรกแล้วเบลกก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ร่างกายเป็นอะไรไหมและท้องหรือเปล่า ลินก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่เดินไปสักพักหนึ่งก็เจอกับพวกคริสเตียนที่กำลังพยายามจะจับตัวเบรกแล้วก็ลีนนะครับ แต่ว่าก็ได้รับการช่วยเหลือจากพวกนอกรีตที่มาจากไหนไม่รู้นะครับ แต่ก็ได้ทำการแยกตัวลีนแล้วก็เบรกออกไปนะครับ ในช่วงที่เบรกหนีออกมานะครับ แล้วเราก็ไปพบกับอีธานที่เป็นพ่อของแอนนานั่นเองนะครับ ที่เรากำลังทำข่าวอยู่นะครับ โดยอีธานเนี่ยได้เล่าให้ฟังว่าแอนนาเนี่ยท้องกับ ทางโหนน็อกนะครับ โหนน็อกเนี่ยครับให้อีธานเนี่ยฆ่าแอนนาทิ้งซะ เพราะว่าแอนนาไม่ใช่เป็นพวกที่เคารพศาสนา ดังนั้นเนี่ยอีธานจำใจที่ต้องปล่อยแอนนาไปนะครับก็เลยเบรกเลยต้องโกหกอีธานว่าปลอดภัยนะครับหนีรอดนะฮะและอีธานก็ให้ที่พักพิง แต่ว่าพอตื่นขึ้นมาเราก็มาพบกับเจ้าแม่ชีที่มือถือไม้กางเขนนะครับที่ชื่อมาธาได้ทำการตามฆ่าอีธานถึงบ้านแล้วเพราะว่าอีธานไม่ยอมบอกที่ซ่อนของบางอย่างนะครับ ตัดกลับมานะครับเบรกเข้าไปในโบสถ์ก็พบว่าเจอ2คู่รักแมรี่โจนะครับแมรีนและก็โจนะครับที่เป็นพวกนอกรีตนะครับที่กำลังโดนพวกคริสเตียนกำลังไต่สวนดูว่าหญิงสาวลีนที่แกเอาไปเนี่ยอยู่ที่ไหนจนสุดท้ายโจก็ได้ทำการยอมรับว่าหญิงสาวที่ชื่อลีนนั้นอยู่ที่เหมืองนะครับทำให้เบรกเนี่ยได้รู้เลยว่าลีนนั้นอยู่ที่เหมืองแล้วก็เราออกตามหาไปนั่นเองนะครับจนมาถึงในส่วนของจนหนีไปหนีมาเนี่ย
จนหนีไปหนีมาเนี่ยก็ไปเจอกับกลุ่มสกอร์คอลนะครับที่เป็นลัทธิที่เชื่อว่าการที่เราจะได้กินเนื้อคนที่โดนตรึงไม้กางเขนไว้แล้วก็โดนฝังศพที่เกิดใหม่เนี่ยจะเป็นการรักษาโรคในตัวของเขาเองนะครับ
และหลังจากนั้นก็มีการมุ่งหน้าไปต่อนะครับของเบรกก็จะเห็นภาพหลอนขึ้นเรื่อยๆเมื่ออยู่เข้าใกล้เหมืองขึ้นเรื่อยๆนะครับได้ทำการนั่งแพมาเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นภาพหลอนต่างๆขึ้นมานะครับทั้งปลาตายนะครับทั้ง ฝนที่เป็นเลือดนะครับแล้วก็ ทั้งพระจันทร์สีแดงนอกจากนี้พวกนอกรีตก็ได้ไล่ตามเบรกไปจนถึงชั้นใต้ดินนะครับแล้วเบรกก็หนีออกมาได้นะครับจนถึงชั้นใต้ดินเพื่อไปหาลีนนั่นเองนะครับแล้วก็มาถูกเจ้าพวกนอกรีตจับตัวแล้วก็เหมือนกับว่าจะโดนเป่าผงบางอย่างเข้าไปที่หน้านะครับทำให้เกิดอาการมึนหัวทำให้เห็นภาพว่าลีนนั้นกำลังตั้งครรภ์และเกิดขึ้นอะไรกับเธอนะเบรกโดนจับกดแล้วก็ตัดภาพมาในโรงเรียนนะครับกลับมาที่เจสสิก้าอีกครั้งหนึ่งนะครับที่กำลังโดนจับกดเหมือนกันเจสสิก้าเนี่ยกำลังเดินและหลังจากนั้นเจสสิก้าก็จับมือเบรกแล้วก็สอบถามว่าความสัมพันธ์ของเบรกและลีนนั้นเป็นยังไงนะครับแต่ก็ มาพบกับบาทหลวง ลูเทอร์มิสซะก่อนนะครับซึ่งบาทหลวงลูเทอร์มิสเนี่ยดูเหมือนจะเห็นทั้งสองคนจับมือกันแล้วก็รู้สึกว่าไม่พอใจที่ทั้งสองคนนั้นมาแอบทำอะไรลับๆล่อๆในกลางคืนเบรกโดนบาทหลวงไล่ให้กลับบ้านนะครับส่วนเจสสิก้าเนี่ยก็ให้อยู่ก่อนนะครับแล้วก็เจสสิก้าขอร้องเบรกว่าให้อยู่ ด้วยนะครับแต่ว่า เบรกก็ต้องจำใจกลับไปนะครับแต่ว่าหลังจากที่เบรกกำลังจะเดินกลับบ้านเนี่ยฮะก็ได้ยินเสียงกรี๊ดจากเจสสิก้านะครับพบว่า และหลังจากนั้นก็เดินไปหาเจสสิก้าแต่ว่าพบ แล้วว่าเจสสิก้านั้นถูกฆ่าตายนะแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นการฆ่าตายหรือเป็นการตกบันไดหรือคอหักเองแต่เราก็ไม่สามารถฟันธงได้ว่าบาทหลวงนั้นเป็นคนฆ่าจริงหรือเปล่านะครับ สรุปก็ให้เป็นเหตุการณ์ฆ่าตัวตายแล้วกันนะครับตัดกลับมานะครับ เบรกก็เจอกับลีนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ออกมาจากเหมืองนะครับก็ที่กำลังปวดท้องอยู่เหมือนกำลังจะคลอดทั้งคู่ก็หนีไปแล้วก็สุดท้ายเนี่ย เบรกเนี่ยก็ได้ทำการ standby ให้ลีนเนี่ยคลอดนะครับแต่ว่ามาเจอกับมาธาซะก่อนแต่ว่ามาธาก็พยายามจะไล่ฆ่าลีนแล้วก็เบรกนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมาธาก็โดนไม้กางเขนที่อยู่บนโบสถ์นะครับที่โผล่ขึ้นมาปักลงที่กลางอกแล้วก็ตายเลยนั่นเองนะครับเป็นการปลิดชีพ มาธาไปเลยนะครับ เบรกก็พาลีนหาที่ปลอดภัยแล้วก็ทำคลอดให้นะครับแล้วก็ไปอยู่ที่โบสถ์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ออก บุตรออกมานะครับลีนก็ตายคาหลังจากนั้นหลังจากคลอดก็ตายเลยนะครับเบรกก็เสียใจแล้วก็หมดสติไปนะครับ หลังจากที่เบรกเนี่ยตื่นขึ้นมานะครับ ก็มาเจอกับศาสดาคล็อกอีกครั้งหนึ่งที่พูดถึงเรื่องที่ติดต่อกับพระเจ้าไม่ได้แล้วก็พวกคริสเตียนก็ตายกันหมดแล้วนะครับเขาก็แนะนำให้เบรกเนี่ยฆ่าอีเด็กที่เกิดขึ้นใหม่ก่อนที่จะ ฆ่าตัวเองตายทิ้งนะครับ หลังจากนั้นเบรกก็มาออกเดินออกมาพร้อมกับเด็กแล้วก็พบว่า มีศพของพวกคริสเตียนนั้นตายเกลื่อนเลยนะครับผมแล้วก็ ก่อนจะจบเนี่ยก็เห็นแสงสว่างอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าแสงสว่างนี้เหมือนจะไม่ใช่แสงสว่างสีขาวนะครับแต่ว่าเหมือนจะเป็นระเบิดซะมากกว่าอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตัดภาพกลับมานั้นเจสสิก้า ก็อยู่กับเบรกอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าในครั้งนี้เป็นครั้งที่8ก็คือเจสสิก้า กับสวดภาวนาก่อนเกมจะจบนั่นเองนะครับ เอาละครับก็ขอจบสำหรับการสรุปเกม Outlast 2 ไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ใน part ต่อไปเราจะมา discuss กันหรือว่ามาถกกันว่าการเนื้อหาเพิ่มเติมหรือว่ามีอะไรที่ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแล้วกันนะครับสำหรับผมก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้เลยถ้าผมอาจจะพิมพ์พูดชื่อพ้นผิดหรือว่าจะอธิบายเนื้อเรื่องที่ ตกหล่นกันไปบ้างนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากกดปุ่มไลค์แล้วก็กด Subscribe สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามในchannel นี้เนาะยังไงก็จะพยายามทำให้เต็มที่แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ